สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆจ้ะ แกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ดรอบดึก มีข้าวเหนียวสองห่อ หิวข้าวจ้า กินดึกตลอดแหละค่ะ มาพี่น้องมา แกงเห็ด ใส่ผักขา ลูกโดด แซ่บแซ่บ มาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกันจ้า เห็ดเข็ม ใส่ฟักทอง ใส่หมากบวบ ช่วงนี้เจริญอาหารจ้ะ กินหยังก็แซ่บ ห่อที่สอง ช่วงนี้กินข้าวหลายๆ จ้ะ ลูกโดดเพียบ แซ่บๆ แล้วพี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้ะ คอฮ้องเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือ ว้าว จ้ำน้ำ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ตอนฟักทองบ่ค่อยมักปานใด ใส่แกงเห็ด หมดข้าวเหนียวสองห่อจ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมดกินแซ่บแบบบ้านๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย